ทุกคนอยู่แล้วนะปัจจุบันนี้ ก็คือ เราเรียกว่าผัสสะ อากาศ จากการทำมาหากิน จากการ อยู่ด้วยความเร่งร้อนทุกอย่าง อันเนี้ย ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย มันทำให้เราทุกข์ แล้วเราก็ดีดดิ้น เมื่อใจเราดีดดิ้นกับไอ้ทุกข์พวกเนี้ย สังเกตไหมเราจะคิดไปข้างหน้าที่จะแก้ไข คิดไปข้างหน้า แล้วก็เอา สิ่งที่เคยผ่านมาแล้วในอดีตมาปรุงแต่งแล้วคิดไปข้างหน้า มันไม่จบไม่สิ้น ยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์ ยิ่งทุกข์ก็ยิ่งคิด อย่างนี้ เมื่ออาการอันนี้เกิดขึ้น พวกเราก็จะกระสับกระส่าย เลยอยู่เฉยไม่ได้ พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราเนี่ยอยู่เฉย ให้อยู่กับปัจจุบันนี้ให้ได้ และพอเราค่อยๆประคองตัวให้อยู่กับปัจจุบันให้ได้ เราก็จะเห็นว่าสิ่งที่มากระทบเราจริงๆแล้วเนี่ยเราทนได้ ที่มากระทบเนี่ยถ้าทนไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องม้วยมอดลงไปแล้ว แต่เราสามารถ ประคองตัวพ้นภาระ พ้นสิ่งที่มากระทบได้ แต่ว่าเรา ทนได้สิ่งเหล่านั้น เมื่อเราทนอยู่ได้ แล้วเราค่อยๆดูมัน ถ้าใจไม่หลีกเร้นที่จะหนีมัน อยู่ด้วยใจปกติ เราก็จะคิดว่ามันไม่หนักหนาสักเท่าไหร่ ยิ่งถ้าใจของพวกเรา มีทานอยู่ในใจแล้ว สิ่งที่มากระทบ จะเมื่อมีทานอยู่ในใจแล้วสิ่งที่มากระทบ มันก็เลยไม่มีน้ำหนักอะไรมากมายนะ เพราะ สิ่งที่มากระทบมันเหมือนกับสิ่งที่ทำให้เรา
ถึงว่าไปแล้ว ถึงว่าต้นเรา เราถูถึงไหนแล้วครับ
มันก็เหมือนสิ่งที่มาทำให้เราเนี่ย มี ความเหมือนกับ มีอะไรมาไต่ตอม มันก็แค่รำคาญ แต่ เรามีใจหล่อเลี้ยงด้วย อานิสงส์ของทานที่เราทำ ที่เราได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกับ สัตว์โลกต่างๆ ช่วยเด็กกำพร้า ช่วยให้ คนเขามีสถานที่เรียนธรรม อย่างโยมแม่ดิเรกทำมานะ สถานธรรมที่ทำขึ้นมา สถานธรรมต่างๆ ก็เป็นประโยชน์แก่คนที่ หาที่จะเรียนจะศึกษาข้อธรรม หายากจะตายปัจจุบันได้ร่ำได้เรียน เมื่อจิตเขาได้ร่ำได้เรียนข้อธรรมต่างๆ เขาก็จะพอมีวิถีทางที่จะเอามาลง เพื่อให้ใจเนี่ย อย่างน้อยอยู่กับปัจจุบันเป็น นั่นก็คือ คุณประโยชน์ที่เราได้สร้างสถานที่เหล่านั้น เมื่อเรานึกถึงสิ่งเหล่านี้ที่เราสร้างมา ใจเราก็จะมีความอิ่มเอิบเบิกบาน นะใจที่อิ่มเอิบเบิกบานเนี่ย นี่แหละเป็นความสบาย ที่เราพอหาได้ในโลกนี้ โดยไม่ต้องดิ้นรน ใครจับตรงนี้ได้ เวลามีอะไรมาทำให้รำคาญ รำคาญทำให้เราทุกข์ แต่ถ้าเรา มองมันเฉยเมยแล้วมาอยู่ที่อิ่มเอิบเบิกบาน เราจะมีความสบาย แบบพอจะรับได้ พออยู่ได้ ในวิถีทางปัจจุบัน นี่แหละคือข้อธรรม ถ้าหากว่าเราประพฤติปฏิบัติ เราอยู่ได้จนเคยชิน จิตจะมีแต่ความสบายกับปัจจุบัน นะถ้าเราจับตรงนี้ได้ ชีวิตในชีวิตปัจจุบัน ที่ สับสนวุ่นวายกับวิถีทางที่รวดเร็วแล้วก็ทำให้เราตะกายไป ข้างหน้า ไม่รู้จักจบจักสิ้น สังเกตไหมเราตะกายไปหาอะไรก็ตาม เราคิดว่าได้มาแล้วเราจะสุข แต่พอเราได้มาแล้ว เราก็มองเห็นว่ามันยังขาดต่อไปข้างหน้าอีก ก็ต้องตะกายต่อไปอีก ตะกายแล้วตะกายเล่าไม่มีที่สิ้นสุด นะตราบจนเราวันตายนั่นแหละ ตกลงเราไม่มีวันสิ้นสุดเลย ตะกายไปข้างหน้าตลอด แล้วเราจะเอาเวลาสบายจากไหน ถ้าเราไม่มีทางสะสม กับที่ อย่างแหวะได้ทำไว้ นะให้เราค่อยๆหาทางมองดู นะ ได้ทำทาน ได้ช่วยกุศล ช่วยคนพิการ อย่างน้อยก็ได้ช่วยพ่อแม่เราให้มีความสุข ความสบาย นึกถึงเมื่อไหร่ว่าเราช่วยพ่อแม่ให้มีความสุขความสบาย น้อมเข้ามาหาใจเรา ใจเราก็ มีความอิ่มเอิบเบิกบานแล้ว นะเอาตรงนี้เป็นเครื่องอยู่ก่อนก็ได้ และจากพ่อแม่ก็ต่อไปในสังคม เอาตรงนี้เป็นทางเดิน ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ การเดินแบบนี้ก็เรียกว่าทาน เมื่อใจเป็นทาน มากเข้ามากเข้า การที่เป็นทานมันก็คิดจะช่วยคนมันก็เลยไม่รังแกคนศีลเลยเกิดขึ้นเอง เนี่ยทานศีลความสงบในจิตก็จะเกิดขึ้น นั่นเรียกว่าสมาธิ เมื่อสมาธิไม่ได้ไปนั่งหลับตาสมาธิเกิดจากทานแล้วมีศีลสมาธิมันจะเกิดอย่างนี้แหละมันจิตมันจะสงบไม่เล่าร้อน นะ วันนี้ก็คงให้ธรรมะโดยสังเขปแค่นี้เพราะมากัน หลายที่หลายทางหลายระดับจิตนะสอนเจาะจงไปเดี๋ยวอีกกลุ่มก็จะเบื่ออีกกลุ่มมันอีกกลุ่มเบื่อสอน ทางให้ไอ้กลุ่มที่เพิ่งจะเริ่มได้เรียนรู้ไอ้คนที่รู้แล้วก็นั่งเซ็งอีกนะเอาแค่น้ำจิ้มอย่างนี้แหละนะ โมทนาสาธุ
นิมนต์พระ เชษฐ์ท่านเทศน์หน่อยเทศน์
อ่า
เอาเรื่องอะไรนะเรื่อง ประกันอะไรนะแต่ก่อน
นะ
ประกันชีวิตหรือประกันอะไร
โอ้อันนั้น
ทำบุญประกัน
เก่าแล้ว
เก่ามันฟังแล้วมันซึ้งนะ
โอ้นั่นตั้งแต่ปี57มั้ง
ไม่รู้
ที่แจกน้ำมันแจกข้าว
ใช่
ที่จันลง แจกคนในหมู่บ้าน
ฟังแล้ว
ที่จัดปฏิบัติธรรม
ฟังแล้วมันจำไม่หาย
คือ เอางี้ ทุกวันนี้ถามว่า โยมทุกท่านเวลาทานก๋วยเตี๋ยวทานขนมจีนปรุงรสชาติมันไหม ปรุงไหมทานก๋วยเตี๋ยวปรุงไหม ปรุงมันทำไม
อร่อย ให้อร่อย
เอาปรุงรสชาติก๋วยเตี๋ยวปรุงทำไม ปรุงเพื่อให้มันเกิดความอร่อยตามที่ตัวเองชอบชอบใครชอบมันถูกต้องไหม ก็เลยปรุงตามความต้องการของแต่ละคน ปรุงอาหารเพื่อความถูกใจเรา ในแต่ละวันน่ะที่เราปรุงความคิด ปรุงเพื่อให้อารมณ์ดีหรืออารมณ์เสีย ในการดำเนินชีวิตประจำวันน่ะ
ให้อารมณ์ดี
ตกลงปรุงให้อารมณ์ดีหรืออารมณ์เสีย แน่ใจ
สงสัยจะเป็นอารมณ์เสีย ปรุงแล้วยิ่งอารมณ์เสีย
เพราะฉะนั้นในยะสำคัญเนี่ย เวลาเราปรุงรสชาติอาหารต้องการความถูกใจเรา ทำไมในชีวิตประจำวันเราไม่ปรุงความคิดให้เกิดอารมณ์ดี ใช่ไหม ส่วนใหญ่เราปรุงเนี่ยไม่ได้เกิดอารมณ์ดีนะอารมณ์เสียทั้งวัน แล้วทำไมเราทำอย่างนั้น หรือเราบอกว่ารสชาติชีวิตมันต้องเผ็ดๆมันๆอย่างเงี้ย มันทุกข์มั่งสนุกมั่งเศร้ามั่งอย่างเงี้ยแล้วจะมีความสุข สรุปแล้วในแต่ละวันเราปรุงความคิดเพื่อให้เกิดอารมณ์เสียซะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าไม่เอาธรรมมาปรุงไม่มีทางมีความสุขเลย เราก็จะทุกข์เพราะอารมณ์ที่มันขุ่นมัวทั้งวัน เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่หลวงพ่อบอกว่าให้มาอยู่กับจิตที่อิ่มเอิบเบิกบาน ก็คือปรุงอารมณ์ยังไง ให้ความคิดเนี่ยให้มันเกาะอยู่กับกุศลให้ได้ พออยู่กับกุศลได้มันก็จะมีความอิ่มเอิบเบิกบานอยู่ตลอดทั้งวัน ความเศร้าหมองในจิตมันก็ไม่มี แล้วปรุงยังไงก็เมื่อกี้หลวงพ่อก็บอกแล้ว อ้าว เราทำอะไรในชีวิตที่เป็นอยู่อะ อย่างอาแม่ทำสถานที่ปฏิบัติธรรม มีคนมาปฏิบัติธรรม แล้วก็เอาความสุขของคนปฏิบัติธรรม มาเป็นน้ำหล่อเลี้ยงในใจเรา มันก็นั่งยิ้มได้ทั้งวัน เช่นเดียวกัน อย่างไปเลี้ยงเด็ก ไปแจกทานให้กับคนยากไร้ เราก็เอาความรู้สึกของคนยากไร้ที่เขาได้ของที่เราแจก เอามาเป็นน้ำหล่อเลี้ยงในใจเรา พอนึกขึ้นมา มันก็ยิ้มในใจได้เห็นไหม อันนี้คือปรุงให้อารมณ์ดี เพราะนั้นต้องหมั่นปรุงอารมณ์เนี้ยให้เกิดขึ้นในใจเราเป็นประจำ แล้วเราก็จะมีความยิ้มอยู่ในใจได้ทั้งวัน แต่ส่วนใหญ่เราเครียดทั้งวัน พอเราปรุงอารมณ์เสียทั้งวัน เพราะนั้นนัยยะสำคัญก็ต้องกลับมาตรงนี้ให้ได้ แล้วจริงๆในโลกใบนี้ไม่มีใครทำให้เราทุกข์ได้ถ้าเราไม่ทำตัวเอง เอาจริงไหม
จริงค่ะ
ไม่มีใครทำให้เราทุกข์ได้ถ้าเราไม่ทำตัวเอง
จ้ะ
แล้วตอนนี้เราอายุมากขึ้นเนี่ย อาตมาไม่ได้ว่าโยมนะ พอเราอายุมากขึ้นเนี่ย เราเจอทุกข์ทุกเหลี่ยมทุกมุมของทุกข์จริงไหม ไม่ว่ามันจะมารูปแบบไหนเราเจอมาหมดอ่ะ เราเข้าใจทุกข์ทุกบิดทุกเหลี่ยมทุกมุมของทุกข์ เมื่อเราเจอทุกเหลี่ยมทุกมุมของทุกข์ เราเข้าใจในทุกข์ เราน่าจะเข้าใจแล้วเราน่าจะวางทุกข์ได้ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
แต่พอเราอายุมากขึ้น เรากลับวางไม่ได้ ยอมไม่ได้ในทุกข์ที่เกิดขึ้น เราเลยกลายเป็นซานตาคลอสแบกถุงทุกข์ อายุมากขึ้น ทนไอ้นี่ไม่ได้ ทนไอ้นั่นไม่ได้ ก็แสดงว่าเนี่ยเราไม่เข้าใจชีวิต ยิ่งอายุมากขึ้น ยิ่งเป็นซานตาคลอสแบกถุงทุกข์ หลานทำอะไรไม่ถูกใจก็ไม่พอใจ ลูกทำอะไรไม่ถูกใจ เราก็ไม่พอใจ ทั้งที่จริงๆทุกข์ที่เราเจอเนี่ย เราเจอทุกมุม เราน่าจะวางได้ มันน่าจะอยู่สบายขึ้น อายุมากขึ้น น่าจะสบายกว่าเดิม ถูกต้องไหม เพราะมันเจอทุกข์มาหมดแล้ว เจอทุกข์แล้วเข้าใจแล้ววางทุกข์ อันนี้คือเจอทุกข์ดันเอาทุกข์มาเก็บ แล้วเราก็อยู่ลำบาก อายุมากขึ้นกลับเครียดกว่าเก่า แสดงว่าอันเนี้ยไม่เข้าใจชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้นทำยังไงให้จิตมันเกาะอยู่กับกุศลให้ได้ ทนได้หมด ทนด้วยความเข้าใจนะไม่ใช่ทุกข์ทน ทนด้วยความเข้าใจอ๋ออันนี้มันเป็นอย่างนี้แหละเพราะอะไรเพราะเราเคยเจอมาหมดแล้ว พอเราวางได้ปุ๊บมันก็นั่งยิ้มยิ้มโอ้ยนี่ก็เจอแล้วนี่ก็เจอแล้วเพราะเจอมาหมด มันก็นั่งยิ้มกับทุกข์ที่เกิดขึ้น แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันก็เราก็อยู่ให้ลูกหลาน เห็นว่าเราอ่ะเป็นแบบอย่างที่ดี นี่แสดงเข้าใจในธรรม มันก็ทำให้เราไม่เศร้าหมอง ใช่ไหมพอเราไม่เศร้าหมองปู่ย่าตายายไม่เศร้าหมองเนี่ยลูกหลานก็พร้อมที่จะเข้าใกล้ แต่นี่พออายุมากขึ้นลูกหลานหนีห่างออกหมดเพราะอะไร อารมณ์ ไม่ปกติ ใช่ไหมคุมตัวเองไม่ได้ลูกหลานก็หนีออกหมด นะพอได้เนาะ ตอนนี้เมื่อกี้สุสานเสนอไปแล้ว ประกัน5อย่างก็คือเรื่องศีล5เมื่อกี้ ศีล5คือถ้าใครมีศีล5เท่ากับทำประกันกับพระพุทธเจ้า ศีลข้อ1เนี่ยประกันทรัพย์สิน ไม่ให้ถูกลักขโมยเมื่อเราไม่โทษข้อ1เนี่ยไม่ฆ่าสัตว์ก็คือประกันสุขภาพ ใช่ไหมเราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทำร้ายสัตว์ก็ทำให้สุขภาพเราดีเนี่ยคือประกันสุขภาพแล้ว ข้อที่2ก็คือประกันเรื่องทรัพย์สิน เราไม่ขโมยของใครไม่ผิดศีลข้อที่2เราก็ทำประกันสิ่งของ ประกันทรัพย์ที่เรามีอยู่ ข้อที่3ก็คือประกันบุคคลอันเป็นที่รัก ไม่ให้ใครมาทำร้ายมาเบียดเบียน นะข้อที่4ก็คือประกัน ในเรื่องของ อะไร คำพูดหรือสัจจะ นะประกันคำพูดนั่นเองประกันเครดิตนะว่าง่ายๆข้อที่5ก็คือประกัน อะไร ประกันไม่ให้ประมาทก็คือประกันสติให้อยู่กับตัวเราเอง เพราะนั้นนี่คือประกัน5ข้อ ถ้าใครรักษาศีล5ก็แสดงว่าบุคคลนั้นมีประกันคุ้มครอง แต่เราต้องทำเองนะ เราต้องทำประกันเองไปให้นายหน้าประกันเอาตัวแทนมาทำไม่ได้เราต้องทำเองพอทำเสร็จประกันนั้นก็จะย้อนกลับมาหาคนที่รักษาศีล5ได้ เนี่ยเอาคร่าวๆ อาจารย์แป๊บ เดี๋ยวไม่ครบ
นะ เห็นแต่งตัวมาทุกคนสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยบ้านก็หรูหราอลังการนะก็แต่ละคนแต่ละท่านก็ใช้ชีวิตมาขนาดนี้ก็คิดว่าคงรู้จักคุณค่าของเงินแล้วล่ะ แต่อีกอันนึงที่ผมอยากจะพูดถึงคือท่านรู้จักคุณค่าของการมีชีวิตเกิดได้เกิดมาเป็นคนแล้วหรือยัง นะท่านทั้งหลายเนี่ยบางคนกว่าจะมีบ้านเนี่ยหรือสร้างฐานะขึ้นมากว่าจะร่ำรวยรู้ดีว่าเงินหายากขนาดไหนแล้วพอได้เงินมาการใช้เงินไปซื้อความสุขนะมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นจริงไหมมันยากตรงหาเงินเหมือนกันการที่ท่านจะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้เนี่ยไม่ง่ายนะจะต้องสร้างกุศลทำความดีมาท่านจึงจะได้มีโอกาสเกิดขึ้นมาเป็นคน แล้วคุณค่าของการเกิดเป็นคนอยู่ตรงไหนพระพุทธเจ้าสอนให้เราเนี่ยนะให้ปฏิบัติธรรมให้ทำกุศลเอาไว้และไอ้กุศลตรงนี้การปฏิบัติธรรมตรงนี้เนี่ยจุดประสงค์เพื่ออะไรรู้ไหม นะบางคนบางท่านก็โอ้ยไปสวดมนต์ขอให้ลูกช้างประสบความสำเร็จให้รวยๆอันนั้นก็เป็นองค์ประกอบอันนึงแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ท่านสอนว่าให้เราทำบุญเนี่ยเพื่อระงับดับกิเลสหรือพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือระงับความเล่าร้อนในใจของเราหรือสร้างความสบายใจในตัวเรานั่นเองเนี่ยดูซิบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้นะถ้านอนแล้วไม่สบายใจมันจะมีความสุขไหม ไม่มีนะนอนแล้วโอ้ยโจรจะมาปล้นไหมผีจะมาหลอกหรือเปล่าแล้วก็ลองดูซิก่อนนอนลองปฏิบัติธรรมภาวนาถ้าทำอะไรไม่เป็นก็ลองคว้าหนังสือสวดมนต์มาสวดก่อนก็ได้ลองดูซิเอาจิตเอาใจเรามาอยู่กับกุศลอยู่กับธรรมให้ใจเราสงบร่มเย็น ดูซิมันพอจะอยู่ได้บ้างไหมมีความสุขขึ้นไหมอย่างน้อยๆก็เป็นสิ่งที่ท่านทำได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ทุกวันเนี้ยก่อนนอนแทนที่จะปล่อยจิตปล่อยใจไปอยู่กับเรื่องปัญหาเรื่องอะไรสารพัดถึงเวลานอนหัวถึงหมอนอยู่บนเตียงแล้วลองสงบจิตสงบใจให้ใจท่าน อยู่กับความสบายในตัวในตนของท่านบ้าง คิดอะไรไม่ออกก็ท่องไปพุทโธพุทโธพุทโธ นะหรือถ้าใจเริ่มสงบนิ่งแล้วถ้าเป็นไปได้ก็ลองดูซิวันทั้งวันนั้นน่ะเราทำกุศลเราทำความดีอะไรมาบ้างน้อมระลึกลงมาใส่ใจเราใจเราอย่างน้อยจะได้ค้นพบความสบายบ้างนะความสบายกายเนี่ยก็ท่านทั้งหลายก็มีทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วปัจจัยสี่ครบหมดแล้วนะกายสบายแล้วเหลือแต่ใจของท่านทั้งหลายค้นพบความสบายได้แล้วหรือยังนะถ้าท่านค้นพบความสบายทั้งกายทั้งใจได้แล้วนี่ก็เรียกว่าท่านก็ได้ค้นพบคุณค่าของการเกิดเป็นคนแล้วเกิดมาชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดแล้วนะส่วนถ้าท่านไหนจะพัฒนาจิตพัฒนาใจให้มากกว่านี้ก็ค่อยไปศึกษาการปฏิบัติธรรมในเบื้องลึกว่ามันจะเป็นอะไรยังไงที่มันมีมากกว่านี้นะวันนี้นะก็แค่ปรารถนาให้ทุกคนทุกท่านมีทั้งความสบายกายนะที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ได้สัมผัสความสบายใจที่อยู่ในใจของตนนะที่เกิดจากการทำบุญทำทานปฏิบัติธรรมจากการรักษาศีลจากการมีคุณธรรมและจริยธรรมนะมีน้ำใจต่อเพื่อนรอบข้างเหล่านี้แหละจะส่งผลให้ท่านทั้งหลายเนี่ยมีทั้งความสุขกายสบายใจ นะก็เนี่ยก็มีธรรมะสั้นๆให้เท่านี้แหละนะ
สาธุครับ